ไม่ต้องยิงแอดก็สามารถเพิ่มผู้ติดตามได้ค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำเพจFacebook ใหม่ๆ ใช่ไหมคะ เราก็คิดเนาะว่าเราจะสามารถสร้างฐานแฟนได้ยังไง เราจะสามารถให้คนมารู้จักเพจเราได้ยังไง มี 3 วิธีง่ายๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องยิงแอด วิธีแรกก็คือเรานะคะแชร์เพจของเราค่ะไปหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆของเราได้เห็นเพจของเรานี่เองค่ะ อย่างที่2ค่ะ ใน Facebook นะคะ จะมี ปุ่มนะคะที่จะสามารถเชิญเพื่อนๆเข้ามาในเพจของเราเข้ามากดไลค์เพจของเราได้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มเชิญตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะเลือกเพื่อนที่เราต้องการที่อาจจะ มีความสนใจในธุรกิจของเรานะคะ ให้มาชอบเพจของเรานี่เอง อย่างที่3นะคะก็คือแชร์นะคะ เพจของเราค่ะ ไปตามกลุ่มต่างๆบน Facebook นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นได้เห็นเพจของเรามากขึ้นค่ะ 3 วิธีนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ที่คุณสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนได้ทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งการยิงแอดโฆษณาบน Facebook ค่ะ และมีโบนัสให้กับคุณอีกนะคะ เวลาคุณโพสต์อะไรลงไปนะคะ หรือว่าทำคลิปอะไรลงไปบนเพจของคุณค่ะ คุณลองไปสังเกตดูนะคะ ตรงข้างล่างค่ะ มีคนมากดไลค์คุณนะคะ แล้วคุณก็ไปดูตรงนั้นได้นะคะ ไปกดคลิกแล้วก็ดูรายชื่อคนที่มากดไลค์โพสต์ของคุณได้ค่ะ ลองดูว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้ มีการชอบกดไลค์หรือว่า follow page ของคุณ คุณสามารถที่จะเชิญเขาเข้ามากดไลค์เพจของคุณได้นะคะ โดยที่ปุ่มนั้นนะคะ มันจะอยู่ตรง โพสต์ข้างล่างค่ะ ที่จะแสดงขึ้นมานะคะ ให้เราเห็นว่ามีกี่คนมากดไลค์โพสต์ของเรา เราก็กดคลิกลงไป เราก็จะเห็นรายชื่อเรียงลงมานะคะ และข้างขวาค่ะ เราจะเห็นปุ่มนะคะ เพื่อที่จะเชิญเขาเข้ามาไลค์เพจของเรานี่เองค่ะ 3 เคล็ดลับกับ 1 โบนัสง่ายๆนะคะ ที่คุณสามารถทำได้เลยค่ะสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะปรึกษาครูเชอรี่ หรือว่าอยากที่จะไปต่อนะคะแล้วไม่รู้จะไปยังไง สามารถมาปรึกษาได้เลยที่ Line @krucherry40 นะคะ และอย่าลืมกด follow แล้วก็ subscribe อย่าพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการตลาดบนออนไลน์นะคะ การขายไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าคุณทำการตลาดแบบถูกวิธีค่ะ ครูเชอรี่ไปก่อนนะคะ แล้วติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย